ในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยทรงนั่งอยู่ใต้แท่นวัชระอาสน์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เข้าใจว่าหลายๆท่านคงเคยไปจาริกแสวงบุญที่พุทธคยามาแล้วนะครับก็จะมีต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็มีแท่นวัชระอาสน์พระพุทธองค์เนี่ยนั่งอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในสัปดาห์ที่หนึ่งแล้วในสัปดาห์นั้นเนี่ย สิ่งที่ทรงทำก็คือนั่งพิจารณาธรรมะอยู่ข้อเดียวธรรมะข้อนี้มีชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเป็นปีที่เราคนไทยเราเรียกว่าเป็นปีฉลองพุทธยันตีนะครับฉลองพุทธยันตีคือฉลองการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครบ สองพันหกร้อย ปีที่มาของ สองพันหกร้อย ปีก็คือว่าพระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมเมื่ออายุขอทดสอบความรู้ทางพุทธประวัตินิดนึงครับ อายุ สามสิบห้า นะครับและปรินิพพานอายุเท่าไหร่ครับ แปดสิบนะครับโอ้คนดีมากเลยครับผมคือเวลาไปถามเด็กนักเรียนเนี่ยเวลาเด็กนักเรียนมาเยี่ยมชมสวนกรุงโลกกรุงเทพเนี่ยเขาจะแบบเขาจะถูกฝึกมาอย่าง